ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางชุดจับวินเลขหลุดฮานอยมัดรวมของลูกแก้วพาปัง วันที่ 1 ธันวาคม 2567 แนวทางชุดจับวินเลขหลุดวันนี้ 6 8 3 7 5 ชอบเลขตัวไหน จับวินตามชอบนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ